ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เถ้าแก่ใจดีครับผม ซื้อแมคโครใหม่ไม่คันครับ ดูซาน ดูซาน ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ ครับผม ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ รูปลักษณ์ก็ไม่ เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ เพียงแต่ อาจจะเท่าสองร้อยทั่วไปครับผม นี่ ปั๊มกลางแล้วครับ ปั๊มกลางปั๊มสวิง รถใหม่ครับสวยงามครับ ตรงนี้ก็เป็น ช่องเก็บแบตเตอรี่ครับผม มี ที่ถอดกองมี อะไรมั่งอะ ลังประเจ กระบอกอัดจระบี ครับ นี่น่าจะเป็นสายต่อถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้ ประแจก็มีอะไรกี่ตัวมั่ง แถมประแจมาให้หลายตัวอยู่ครับ เจหลายเบอร์ไขควง มีบล็อก มีหกเหลี่ยมอะไรมา เรียบร้อยครับ แถมหลายตัวพอสมควรครับผม ส่วนเครื่องยนต์นะครับ พันห้าร้อยแรงม้าครับผม หกสูบ หนึ่งพันเก้าร้อยรอบ เครื่อง Direct Injection ครับผม ออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ มีคำพูดที่ ว่านะครับเพื่อนในทีมงานพูดว่า ได้ขับรถใหม่ครับ ได้ขึ้นเงินเดือนอันไหนดีกว่ากันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมครับ ว่าชอบแบบไหนครับ ระหว่างได้ขึ้นเงินเดือนกับได้ขับรถใหม่ นะ ใครชอบแบบไหนมีความคิดเห็นอย่างไรช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับผม นี่ก็เป็นปั๊มไฮดรอลิกครับ ปั๊มท้ายเครื่อง มี ปั๊มดูดน้ำมันโซล่า ติดมากับรถครับ นี่ก็เป็นด้านหลังห้องคนขับครับผม กรองอากาศแล้วก็มีระบบไฮดรอลิก หม้อน้ำ ใหม่ๆมันก็ดูแบบนี้ครับสวยงามน่าจับน่าต้องครับผม ช่วงล่างครับ roller ลูก นับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด roller หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดลูกครับ นี่ครับเป็นภายในห้องคนขับครับผม ตัวนี้ติด ลายกระแทกมาให้เรียบร้อยด้วยครับ ช่องเอข้างหลังสี่ช่อง เทป ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ยัง ใกล้เคียงกับของเดิมอยู่ แผงควบคุม แอร์ครับ สวิตช์ต่างๆ หน้าจออาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง ตัวนี้ก็เป็นที่เหยียบหมวกกระแทกครับ ก็มาติดเครื่องแล้วจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ครับผม อ่าโอเคติดเครื่องแล้ว คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม